สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมการประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคมนะครับพ.ศ.ก็ยังเป็น 68 กันอยู่นะครับ ก็มานำเสนอขายรถพ่วง ในคลิปนี้มีรถอยู่จำนวน 2 พ่วงนะครับราคาพิเศษสุดๆนะครับแม่ลูก ราคาประกาศขายพ่วงละ 1,50,000 บาทเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ นี่นะครับตัวลูกก็เป็น3เพลานะครับ เอกสารพร้อมโอนเครื่องแน่นๆฟิตๆทั้ง2คันนะครับเครื่องเกียร์หัวเดิมนะครับ เอกสารพร้อมโอนกันเลยนะครับถ้าคุณลูกค้าสนใจจะซื้อกันแบบยกๆ2พ่วงก็ยิ่งเป็นราคาที่คุยกันได้เลยนะครับ ราคาพิเศษมากๆเลยนะครับฮีโน่เมกา380แรงม้านะครับสำหรับพ่วงนี้ อีกพ่วงหนึ่งก็เป็นฮีโน่เมกา FM 2P เครื่อง P11 320 แรงม้านะครับมีกันจำนวน2พ่วงนะครับ เอกสารพร้อมโอนกันเลยนะครับ เป็นรถห้างทั้งคู่นะครับ ราคาพิเศษมากๆเลยนะครับแอร์เย็นนะครับตัวนี้เป็นเครื่องของฮีโน่เมกา380นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับการันตีว่าคัสซีไม่ผุไม่เป็นสนิมกันเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจจะซื้อกันแบบกลางอากาศนะครับก็ขอ รายละเอียดรูปภาพวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับในท่วงท่าของการเดินหน้าถอยหลังยกดัมตัวนี้เป็นเครื่อง P11 คันเร่งสายนะครับ ตัวนี้เป็นนี่นะครับเป็นเครื่อง P11 คันเร่งสายนะครับตัวนี้320แรงนะครับตัวมาตะกี้นะครับตัวนี้เป็น380นะครับ มีจำนวน2พ่วงนะครับ ตัว แม่ลูกลูกสามเพลาทั้ง2ตัวเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับสนใจจะ รับชมรายละเอียดวิดีโอรูปภาพเพิ่มเติมเพื่อที่จะดำเนินการในการซื้อกันแบบกลางอากาศนะครับก็จะดำเนินการถ่ายทำให้คุณลูกค้าได้ชมกันได้เลยนะครับ ก็มีทีมงานรถรับจ้างนะครับจัดส่งกันได้ทั่วไทยนะครับ ก็สำหรับช่องทางนี้ของ YouTube ของกระผมนะครับก็มีลูกค้าหลายท่านเลยนะครับที่เคยซื้อกันไปแบบ ไม่ถึงหน้างานตัวจริงนะครับก็มี ทักทายแอดไลน์เข้ามาแล้วให้จัดส่งเลยนะครับก็มีหลายท่านอยู่นะครับบางท่านอยู่ต่างจังหวัดไกลๆไม่สะดวกในการเดินทางนะครับทีมงานของรถบรรทุกมือสอง สุพรรณบุรีนี่ก็ยินดีน้อมรับนะครับจัดส่งกันได้ถึงหัวบันไดบ้านทุกรายการไม่ว่าจะเป็นรถ10ล้อรถพ่วงรถ6ล้อนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเคยชมช่องทางตรงจุดนี้อยู่ก็ ลองชมย้อนหลังไปนะครับประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับก็ได้ดำเนินการกันมาอย่างยาวนาน ก็มีลูกค้าที่ซื้อกันแบบกลางอากาศเยอะเลยนะครับที่ไม่ได้เห็นรถตัวจริงนะครับให้จัดส่งเลยนะครับ มีจำนวนหลายท่านเลยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับที่เคยรับชมกันแล้วก็มีสั่งซื้อกันแบบกลางอากาศก็มีจำนวนหลายท่านเลยนะครับ ถ้าอย่างไรคลิปนี้ก็เป็นรถราคาถูกนะครับ มีเพื่อนพ้องน้องพี่ก็ฝากประชาสัมพันธ์บอกต่อ นะครับ ให้ วิ่งมาดูรถหรือไม่ก็ให้จัดส่งกันได้เลยนะครับ วิ่งมาดูรถก่อนก็จะดีนะครับ จะได้ติชมกันได้นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ ระดับ 700-800-900 กิโลเมตร ก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ราคาประกาศขายกันพ่วงละ 1,50,000 บาท ก็คือเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ เอกสารพร้อมโอน ลูกค้าต่างจังหวัดไกลๆนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ มีรถรับจ้างนะครับ จัดส่งกันได้จนถึงหัวบันไดบ้านกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็น 380 นะครับ ตัวนี้ปี 51 นะครับ ตัวนี้ภายในของ Hino Mega 320 นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณปี 50 51 เหมือนกันนะครับ สนใจก็โทรกันมานะครับ หรือจะสแกน QR Code ด้านหน้าวิดีโอก็ทักทายกันมาขอรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ราคาพิเศษจริงๆนะครับ แม่ลูก 1,50,000 บาทต่อ 1 พ่วงนะครับ ยก 2 พ่วงเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรทักทายกันมานะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่รับชมกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ